สวัสดีครับมาวิเคราะห์คู่ทองประจำวันนะครับ วันนี้นะครับเปิดมานะครับ เมื่อวานเห็นว่ามีแรงขายลงมาเยอะนะครับก็เลยลงมาดูว่า ใน time frame week เนี่ยกราฟวิ่งแบบไหนบ้างนะครับ แต่มาดูใน time frame week นะครับกราฟวิ่ง มีแรงขายลงแข็งแรงอยู่นะครับ มีแรงขายลงแข็งแรงอยู่นะครับก็ ยังไม่ถึงแนวรับจุดนี้เลยนะครับ เนี่ยมีโอกาสที่จะลงมาถึงแนวรับข้างล่างนี้ด้วยนะครับตรงนี้มีแนว gap อยู่ นะครับ มีแนว gap อยู่นะครับกราฟมีโอกาสที่จะทะลุลงมาบริเวณแถวนี้แล้วกลับตัวขึ้นไปก็ได้นะครับ แต่บริเวณจุดนี้ก็คือยังต้องระวังอยู่นะครับเพราะว่า ยังมีแรงซื้อนะครับยังมีแรงซื้ออยู่บริเวณแถวนี้ด้วยนะครับยังมีแรงซื้ออยู่บริเวณแถวนี้ด้วยนะครับ กราฟอาจจะมีโอกาสที่จะย่อขึ้นไปนะครับอาจจะมีโอกาสที่จะย่อขึ้นไปแล้วก็ลงต่อก็ได้นะครับสำหรับ วีคนี้นะครับ ไปดูใน time frame day นะครับ time frame day นะครับกราฟวิ่งอยู่นะครับ เนี่ยนะครับมีแรงขายลงมาแข็งแรงอยู่นะครับ นี่คือแท่ง day ลงมานะครับแล้วก็บริเวณจุดนี้นะครับที่มีแรง ซื้อคอยอยู่นะครับอันนี้บริเวณจุดนี้ก็มีแรงซื้ออยู่นะครับ เนี่ยกราฟก็มีโอกาสที่ย่อขึ้นไปอันนี้ย่อขึ้นไปแล้วนะครับย่อขึ้นไปทดสอบแนว ต้านแล้วก็ลงมานะครับ เนี่ยก็มีโอกาสที่จะลงมาหาแนวรับข้างล่างได้อีกนะครับ เพราะว่าแรงขายแข็งแรงอยู่นะครับ แรงขายแข็งแรงอยู่มีโอกาสที่จะลงมาได้นะครับ แต่ถ้าย่อก็คืออาจจะย่อขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับก็คือแนวนี้นะครับที่ กราฟเพิ่งเบรกทะลุลงมานะครับอาจจะย่อขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณแถวนี้ แล้วก็จะลงต่อก็ได้นะครับ อันนี้คือใน time frame day นะครับ นั้นหลักๆเราก็มอง ให้น้ำหนักไปทาง กดลงจะดีกว่านะครับมีโอกาสที่จะลงมากกว่านะครับ คอยย่อตัวขึ้นแล้วก็หาจังหวะในการกดเซลล์ลงมา ดู time frame 4 ชั่วโมงนะครับ เนี่ย time frame 4 ชั่วโมงกราฟ ก็ยังวิ่งเป็นแรงขายชัดเจนอยู่นะครับ เนี่ย เบรกทะลุแนวรับนี้ลงมาแล้วก็ขึ้นไปทดสอบแนวต้านไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านแล้วก็ มีแรงขายลงมาต่อนะครับ อันนี้นะครับก็ยังมีแรงขายลงมาอยู่นะครับ แนวโน้มก็ยังเป็นเทรนลงอยู่นะครับ ทำยอดทำฐานที่ต่ำลงมาอยู่นะครับ เนี่ยถ้าขึ้นไปก็อาจจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านนี้อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับที่มีโอกาสที่จะลงอยู่นะครับ เนี่ยเราก็ดูว่ามันผ่านแนวต้านไหนได้นะครับ ถ้าผ่านแนวต้านนี้ได้ ก็อาจจะขึ้นมาหาแนวต้านข้างบนตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ผ่านแนวต้านนี้ ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวลงมานะแต่ถ้าผ่านแนวต้านนี้ขึ้นไปได้ ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นนะครับ อันนี้ก็ให้เราดูแรงของแท่งเทียนประกอบไปนะครับในแต่ละช่วงเวลานะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นการบอกสัญญาณหรือบอก แนะนำเทรดนำเทรดนะครับ เป็นแค่การวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับ วิเคราะห์ส่วนตัวแล้วก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูในการเข้าออเดอร์ แล้วก็บริหารพอร์ตในการ เข้าแต่ละจุดให้ดีนะครับ มาดูใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ time frame 1 ชั่วโมงกราฟก็ยัง มีแรงลงมาอยู่เหมือนกันนะครับ ยังทำยอดทำฐานที่ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วขึ้นไปทดสอบแนวต้านไม่ผ่านแล้วก็มีแรงขายลงมานะครับ ก็ยังมี แรงขายลงมาเรื่อยๆนะครับนี่ก็ เบรกทะลุแนวรับนี้ใกล้ๆนี้ลงมาแล้วด้วยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ สำหรับคู่ทองก็ยังให้น้ำหนักในการ กดลงหาจุด sell จะได้เปรียบกว่านะครับ จะเก็บระยะได้ยาวกว่านะครับ ในการกดขึ้นนะครับ เพราะว่าแรงซื้อ ยังไม่เข้ามานะครับ ตอนนี้มีแรงขายลงมาเยอะอยู่นะครับ อันนี้สำหรับคู่ทองนะครับ สำหรับคู่ GU นะครับ GU ใน time frame day นะครับกราฟยังลงมาแข็งแรงอยู่นะครับ ยังเป็นแรงขายนะครับ แรงขายลงมาแข็งแรงอยู่นะครับ ก็ แนวรับอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ยังลงมาไม่ถึงนะครับ แล้วก็มีแนวรับบริเวณแถวนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ยังลงมาไม่ถึง นะครับ อันนี้ก็มีโอกาสที่จะลงต่อได้อีกนะครับ ใน time frame day คู่ GU นะครับ time frame 4 ชั่วโมงก็ มีแรงขายลงมาต่อเนื่องนะครับ แรงซื้อยังไม่เข้านะครับ แรงซื้อยังไม่มีเข้านะครับ ใน time frame 1 ชั่วโมงก็วิ่งนะครับ เนี่ย เป็นแรงขายลงมาต่อเนื่องนะครับ เนี่ยก็มีโอกาสอาจจะย่อขึ้นไปแล้วก็ลงต่อก็ได้ใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ นะก็ยังมองลงอยู่นะครับ ยังไม่มองขึ้นนะครับ อันนี้สำหรับคู่ GU นะครับ ก็คือหลักๆ time frame ใหญ่ก็ยังเป็นขาลงก็ให้เราหา จังหวะที่กราฟย่อตัวขึ้นแล้วก็กด sell ลงมาจะดีกว่านะครับ จะได้เปรียบกว่า คู่ EU นะครับคู่ EU ก็ ใน time frame day นะครับก็ยังมีแรงขายลงมาแข็งแรงเหมือนกันนะครับอันนี้บริเวณแนวรับ อันนี้ใกล้จะถึงแนวรับแล้วนะครับแต่ก็ ยังมีโอกาสที่ลงมาได้อีกนะครับถ้าลงมาถึงบริเวณแนวรับจุดนี้นะครับ ก็ต้องระวังในการที่จะกดลงด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันใกล้ลงมาถึงแนวรับแล้วแล้วก็เป็นจุดที่มันเคยส่งกราฟขึ้นไปนะครับกราฟมีโอกาสอาจจะ มีแรงผลักขึ้นมาก็ได้นะครับมีแรงซื้อขึ้นมาได้นะครับ ฉะนั้นถ้าใครจะ sell ก็ต้องระวังใน คู่ EU ใน time frame day จุดนี้นะครับ เพราะกราฟวิ่งลงมาเยอะนะครับใกล้ถึงแนวรับแล้วด้วยนะครับ อาจจะมีโอกาสที่จะย่อตัวขึ้นไปได้เหมือนกันนะครับถ้าย่อตัวก็อาจจะย่อตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับ นะอาจจะย่อตัวประมาณนี้ถ้า สามารถทะลุแนวต้านนี้ขึ้นไปได้ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นนะครับแต่ถ้าไม่สามารถผ่านแนวต้านบริเวณแถวนี้ได้นะครับก็มีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ time frame 4 ชั่วโมงกราฟก็ยังวิ่ง ลงมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ก็ยังวิ่งลงมาเรื่อยๆทะลุแนวรับลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขึ้นไปไม่ผ่านแล้วก็ ลงต่อนะครับอันนี้ก็เบรกทะลุลงมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเราก็มองหาจุดที่กราฟขึ้นพักตัวแล้วก็กด sell ลงมานะครับ ตามแนวโน้มใหญ่นะครับจะได้เปรียบกว่านะครับ ดูใน time frame 1 ชั่วโมงก็4 ชั่วโมงนะครับก็ยังลงได้อีกนะครับ นี่เราก็หาจังหวะในการเข้า sell time frame 1 ชั่วโมงนะครับ time frame 1 ชั่วโมงกราฟก็ยังวิ่งลงอยู่นะครับ ยังวิ่งลงอยู่ยังมีแรงขายแข็งแรงอยู่นะครับ แรงซื้อยังไม่เข้านะครับยังมีแรงซื้อนะครับ แรงซื้อยังไม่มากพอที่จะกลับตัวขึ้นนะครับ นะครับ อย่างนี้เราก็หาจังหวะในการ กดลงจะได้เปรียบกว่านะครับใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ โอเควันนี้ก็เอา3คู่เงินนี้ไปนะครับ ลองไปวิเคราะห์ไปพิจารณาดูนะครับแต่ละช่วงเวลาแต่ละจุดนะครับ แล้วก็พิจารณาการลงทุนมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับก็คือเราต้องบริหารทุนบริหารพอร์ตของเราให้ดีๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ